หลักใหญ่ใจความที่พี่น้องถามไถ่เข้ามาหลายๆก็คือถามหายายสำตลกรัตนศิลป์นี่แหละครับและยายสำขำกลิ้ง ว่าความเป็นอยู่ของยายสำอยู่แบบใดกินแบบใด ช่วงติดวิกฤตโควิดระลอกแรกระลอกที่สองนี่ คือบ่เห็นยายสำมานำวง เดี๋ยวถ้าอยากเจอยายสำลูกหลานสิพาตามไปเบิ่งยายสำเนาะครับผมว่าความเป็นอยู่ยายสำเป็นแบบใดเนาะพี่น้องตามอยากเห็นยายสำครับตามมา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  ตามมาครับพี่น้อง รถแล้วรถ เอานี่เด้ครับรถเล่าพ่อรถแฟนเขาฝากถามว่ายายสำศิลาวงการหรือว่าออกจากวงรัตนศิลป์นี่มันเป็นจริงหรือไม่ครับ อยากถามนะครับ
มีมีพี่น้องแฟนคลับถามถามฮอดอยู่เพิ่นว่า
ครับ
โอ้ย
ถามหลายยายสำ
คันบ่เรียงออกจากวงการรัตนศิลป์มันเป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่ายายสำเป็นพี่น้องแม่ชาวรา
ยายสำนี่เป็นน้องชายของแม่ชวรานะ
ตอนที่หายไปก็บ่ได้หายไปไหนก็คืออยู่นี่อยู่ที่บ้านพักรัตนศิลป์นี่ ว่าเรื่องเรื่องเรื่องสิได้เล่นตลกคือเก่าบ่ ขอให้ตามันดีขึ้นเวทีได้มันสิบ่ได้ตกตุกตามตกสูงบ่ได้ แพ้กับแสงไฟแสงหยังสิ ฝากพวกพี่น้องไปหาพ่อพี่น้องนี่สุขภาพก็จังเห็นดีละนี่ ร่ำก็ได้อยู่นี่ <laughs> ลงก็ได้อยู่ แต่มันเกี่ยวกับตาเท่านั้นเรื่องใหญ่ขึ้นตาสุขภาพก็กินข้าวได้นอนหลับดี แค่นั้น
โอ้สิ่งที่ยายสำขึ้นวงบ่ได้ก็คือต้องพักสายตาตามหมอสั่งนะครับผม
แมน
ถ้าสายตาดีแล้วพี่น้องอาจจะพ้อยายสำบนเวทีรัตนศิลป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ กติหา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 หมอหาโรงพยาบาลดีๆที่ที่รับประกันเลยว่าเออเฮ็ดไปเฮ็ดทางนี้แล้วขอให้มันแจ้งใส่กันเพราะว่าให้มันแจ้งใส่กันขึ้นทันทีเลย พอชุดกระเต็มอยู่ อุปกรณ์การแสดงของยายสำก็ยังคือเก่าอยู่ฝากพวกพี่น้องหาพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่ทันตาย
เออยังคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเด้อครับ
บ่ทันตายบ่ทัน
เอ่อพี่น้องถามไทยนะครับว่ายายสำสิย้อนขึ้นมาบนเวทีรัตนศิลป์อีกบ่นี่แหละครับความเป็นอยู่ยายสำก็อยู่แบบนี้แหละครับ
อยู่อยู่พี่น้องฝากมาถามว่าที บ่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์โดนแล้วปิดโทรศัพท์โดนเพราะว่ามันมันมันเกี่ยวกับสายตามันก็เลยบ่ได้ บ่ได้รู้จักความเคลื่อนไหวว่าพี่น้องทักถามหาบ่
ครับ
นั่นล่ะ อยู่เดี๋ยวนี้ก็คืออยู่รักษาเจ้าของ ว่าเรื่องสุขภาพก็ดี ก็ดีอยู่ ไฟของการแสดงมันก็ยังมีอยู่
ที่บ่ได้ขึ้นเวทีนี่เพราะว่าสายตานะครับผมยายสำหลอกตา
ตา ข้างนี้เหลือข้างนี้
ก็เลยต้องพัก ครับ
ต่อกระจก
โอ้เหลืออยู่ข้างหนึ่ง
แมนผ้าข้างนี้แล้วมันก็เลยเหลือข้างนี้ผ้าข้างนี้มันก็บ่สามารถที่จะซ่องให้เห็นแจ้งน้ำกันได้แม่มันเลยต้อง
ครับ
ต้องพิจารณากันแต่ว่าย้ายยากบัด ห้าไปพาอีกห้าบอดเรื่องเสียจังได
ครับครับ
อยู่นี่ก็มีกิจกรรมเฮ็ดกันดีเด้ เฮ็ดเข้ามา
โอ้ยายสำเฮ็ดข้าวหมากได้พี่น้อง
พี่น้องเคยกินบ่
เออข้าวหมากยายสำนะครับ
เออที่แรกเฮ็ดกินอะไรเจ้าของมักเฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดไปวัดไปว่าเฮ็ดฝากพี่น้อง
ครับ ได้สูตรมาแต่ไสนอนี่ครับ
วันที่เอา ก็คือ
คือคือเฮ็ดเป็นนอนี่เนาะ
คือเป็นคนมักกินก็แสวง
ครับ
แสวงหาว่าเฮ็ดแบบไรนอ ไปถามหมองเขาเฮ็ดหลายๆหม่อง วันนี้ก็เลยมาเฮ็ดคนก็เลยว่าเฮ็ดขายได้เป็นหยัง ทั้งเสีย ก็แล้วเฮ็ดลองเบิ่งเอาบัด ก็เลยได้รับ คำตอบตอบรับอย่างดี เนี่ย สามหมื่นเจ็ดกินได้สิแม่ก็เลยโอ้นี่ละสิบบาท <laughs> กระตั้งนี่ละละ
ข้าวหมากสามมือเป็นกินได้นะครับผมพี่น้องต่อไปอาจจะได้อุดหนุนข้าวหมากยายสำเนาะครับผมเอ่อเดี๋ยวจะติดโลโก้ยายสำขำกลิ้งบนข้าวหมากเนี่ยนะครับฝากไว้ให้แฟนคลับติดตามในเด้อครับ
เออ เออ มีคนถามหาหลายว่าเฮ็ดแบบใดจังใดสั่งที่ลูกหลานเขามาเรียนมาแต่ไม่ฝึกนำกับบ่แนวเฮ็ดง่ายบ่แนวเฮ็ดสิเฮ็ดโลดมีแป้งแล้วเฮ็ดโลดบ่มี
โอ้
เฮ็ดบ่
มันมีสูตรของมันบ่ครับ
มันมีสูตรของมัน
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อยายสำที่ลูกหลานสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับผมวันนี้ผมหนึ่งสุรชาติกับบุญมีแนวมาฝากยายด้วยครับ เอ่อเข้ามาก็จะไหนเนาะยาย
สิบบาท
โอ้ห้องละสิบบาทถ้าสั่นผมขอซะเด้อครับ
เอาบ่มีแนวมาฝากมันมาเข้ามากูอีกน้องเอ้ยกันจิติดตามยายสำกันจิติดตามทั้งช่องเนี่ย ช่อง YouTube ของหนึ่งสุรชาติหรือพี่น้องซักตะไคร้ให้เราแน่นมั่งเด้อกันติดตามยายสำคือมีมองนี่มองเดียว แล้วก็ฝากเข้ามายายสำนำเด้อ มีเท่านี้ล่ะสินค้าของยายสำ